บ่หูจักวิธีการบ่หูจักอย่างอื่นเมื่อทำตาเหลือกแม่นๆ เลย ห่วย เร็ว
แล้วบอมแบม
ไอ้ยังกระตาจับไปเผาทาน
เนี่ยลูกลิน
มันไหนอันตาที่ฟังกู จับไปจังหวัดตราด
คิดว่ารายงานตัวเลยลูก ตัวเลยใครก็ได้ไอ้ลูกเสือเดี๋ยวครูจะเคลียร์อีกรอบหนึ่ง
อ้าวมึงเนี่ยหมอบเถอะมึงเนี่ยหมอบมึงเนี่ยหมอบ
รายงานตัวใครก็ได้ลูกเอา
แล้วนี่เหรอ
สองหมู่ใช่ไหมลูกอ่ะเชิญครับเข้าแถวไปเลยหมวกเอาไว้ข้างนอกก็ได้หมวกเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันจะเปื้อน
เร็วนะครับเร็วนะครับกลุ่มอื่นยังรอ เอ้า ไปเลยไผ่ ถึงหน่อยเลยนี่
เสื้อถอดออกเสื้อแขนยาวนั่นออก มันไม่เปียกนะถ้ารอดเพราะว่าไอ้ล้อรถมันไม่ได้จุ่มน้ำรอดไงก็ได้มันจะไม่เปียก
ไม่ใช่โตตัวละ
อ่ะเข้าให้มันเป็นระบบอย่า
ให้แม่มารับส่งไปต่อ
ยังครับ
เอาได้เอาได้
เอาไปมาหลายเป็นไหน
โอ้โหครับ
เอาไปมาสี่บอก คือจังบางอันคือจังไม่สี่อัน
เอาให้มันเป็นทางการ
ไอ้หนัง
เวลาเข้ารถแล้ว
ลงมาได้จะปีน
เอาเร็ว
เขาไปแล้ว
ครับได้ครับ
ผ่านมาแล้ว
ยืนนึงเขามาแล้วยืนนึงเขามาแล้ว
น้ำหนัก130เอาเด้อมาแล้วเด้อ แน่นเด้อ
อายุตานั่นคิดตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ นี่แหละเอา แป้งเอาแป้ง
เจ้าอีตรง ระวังระวัง
เร็วเด้อโอ้โหไม่ยังไม่ได้น้ำเหมือนกันนี่
เร็ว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 
เร็วเร็ว เอาความมันอยู่บ่เอาความมันอยู่บ่
เอาอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยาแม่เหรอ
ได้เลยนะครับสิยาแม่
ผมถึงยาแม่น้อง เดี๋ยวนะอยู่ว่าประสุภาพครับอยู่ว่าประสุภาพ
ครับ
เต้า
ก่อนคือเปลี่ยน
อ้าว เสื้อหนังเสื้อหนังเสื้อหนังเอากล้องนี่เสื้อหนัง
ว่าลองว่าลองเอาไว้ทุกคนเขายิงคืนเขาลุกคืน มันตอนนี้ถึงไม่ได้เป็น
แดงผมเยอะจังว่าระวังนี่ เอาเลยเอา
ลูกเสือเนี่ยให้ไอ้ชนิดไปก่อนเนี่ยลูกเสือเนี่ย
นั่นมาเลยนะ จับครับจับ
เต็มที่เนี่ย
เดี๋ยวนะให้หมอบครับ
มันเอาอีต้มเนาะ
รอดรอดรอดมูอื่นไม่อีกแล้ว
มาเลยเครื่องนึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตัวไป
แม่แม่มาก็ปวดแขนล่ะ
ไหนลูกไปเช็ดไหน
นะ ไม่ต้องดอก เล่นน้ำดีกว่า
พูดลงแต่พูดใหญ่
มันห่วงธรรมดายังมาห่วงใหญ่แล้วอีกเอ้ย
เราอีกก็เลยดีก็ได้ตัวเหรอ ธรรมดา
อย่าเพิ่งจะของแนมกล่องเลยครับแนมกล่องมาแน่แล้วลงยูทูบแต่แท้ๆมาเรื่องนี่
ทุกมือก่อน
ลองแก้ มา อันที่เท่าเท่าไม่ยิ่ง จะพอไม่ยิ่งเท่านั้น ได้แล้วเปล่า
เข้าไปแก้ว
พอไม่ยิ่งแม่นไม่ยิ่งหมดเลยนี่สู้โหดเลย
แข็งแรง
นี่แหละสมัยบางประจันรุ่นนี้แหละทุกคน
อยู่ที่นี่แกปากกันยาวเว้ย
ว่าเอ้ยโอ้ยมึงเหรอ
บ้านกูขอน้ำ
อย่าน่าเกลียดเด้ออย่าน่าเกลียดเด้อ
น่ารักจะตาย
ลองมาแล้วบ้างไปหัวเด้อ
เอาบ่เสื้อบ่
เสือจังไหนล่ะมึงเบิ่งแม่ถ้าจริงมันสิลงมาบ่มึงคืนแม่
ฮะแต่เอา จักหยังบ่นี่นี่จักหยังบ่นี่นี่เอาจักหยังบ่นี่นี่เอา
เฮ้ยมึงอย่าหยัดนะมึงมีดอก
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
นี่กูยังถือ ไม่ทิ้งดอก
บ่ต้องย่านคือบ้านพี่สิงห์นะโหมันมีหยังยังลุยอยู่
อุ้ยไปไหน
ฮะ ถึงแล้ว นั่นน่ะดิ
พ่อแต่มันเขาไข่หมดกระเบียงเลย โอ้ยยังแก
ลงทุนเฮ็ดประมาณ
เขาเดียว
3 ปี
กดเชียดนี่ไอ้ลงทุนซื้อหน้าเด้มาเฮ็ดนี่อยู่นี่
ระวังหัว
ผมมันธรรมดาแต่มึงทั้งสองนี่บอกกล้าเฮ็ดเด้
สามสามสามสี่
ไป
ไปยังเด้แล้วมึงนี่น่ะ
แล้วบางทีมันก็น้อยอยู่ด้วยล่ะ
เอาไปเลย10 คนเลย
เขาให้เบิ่งก่อนเนี่ยสี่คนให้มันเขาเนี่ย
สี่คนนี่เขาบ้าบ่เจ้า บ้าโอ้สี่คนนี่เขานะ มันสี่คนน่ะมันหน่อยเพราะหลายปืนหลายปืนเลยนี่
โอ้ยเขาเชื่อเขาเชื่อเขาจะกินยาเขาเชื่อ
ไปจุดไคลแม็กซ์เดินแล้วครับ
ระวังด่าโอ้
มึงมามึงมาบัก
ตัวนี้บ่ได้มันไปบ่ได้เห็นหยังเนาะไอ้เฮ็ดตามน่ะ
เฮ็ดตามหน้าที่เขียนหาเด้อ
เดี๋ยวตัวนี้ไอ้เฮ็ดตามเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ขาด
ถ้าบอกเราจะกินหลาย
โย่เสียงหยังวะหันเอ้ย เสียงหยังไม่มันหยังวะหันอ่ะ
กูอยากเขาน้ำมือนี่
เฮ้ยเขาจะรถ
มาตดอูด้วยพูดกาเขาก็โอ้เขียนแห้ง
ขอให้มาฟังน้องให้เจ้าไหล
ได้
ระวังหัวระวังหัวโอ้ย
บอกว่า อย่าตีอย่าตี โอ้ย เออไปเลย
เออเขาได้บ่
ว่าเขาสิจบบ่ล่ะ
บอกก็ขึ้นมาสองแล้ว
หลายแล้ว
หนูอยู่ม.2นะพี่
แม่เราเพ่น
ฮะ
ขัดขืนนี่ถึงหลายดิ
ถือหลายเลยครับคืน
ไปเลย
เรื่องกันเขิน
ขัดขืน
เอาเดี๋ยว
ขัดขืน
โอ้ยอุตส่าห์มาตั้งแต่ที่หาเด้
พี่บอยเสื้อผมทำไม
เอ้า
มึงอยากเขาไป
ไอ้ หูจักบ่นี่ไผหูจักบ่ เออ กูจักอย่างมา
พี่นูนยาลาติละ
แอนรู้
เรามีให้พี่ดา
กูไม่ ที่ปรึกษา
พี่ปื้อเขาไป
อยู่เลยอยู่เลย
แต่ว่าตาบ่จบเด้อ
เร็ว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 เด้อ
เห็นหูยังไงเนี่ยเขาบอกเขาอยู่แล้วบอกเขาอยู่
ยืนเต้น
คู่นี้มัน
บอกมาให้ภาษา
มันลอยเอาตรงนี้อยู่บ่นี่ทำมันว่างอยู่
ระวังหัว ระวังหลัง กูบอกคนบริเลย
เอาคนไทยมาเลยไม่นั่นหรอก มีปิ่งเลยนั่ง อ๋อตะเกียบตะเกียบเหรอ
บอกไม่เอาเลยตอนนี้
ดูสิมันไม่ได้มา
หมดแล้วครับ
สร้างมาใช่นะ
ไอ้ที่เขามาไอ้ที่ขาด โอ้ยกูว่าเลย
กูแรกกูแรกกูถึงแล้วกูแรก
กูให้มันไปเลยไป
มึงออกมาโต๊ะมึงดำๆเลยไม่ต้องตัวอย่างเลย
ขี้ต้มคนต้องมึงคนต้อง
เอ้ยยาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวให้นำอันนี้ใส่ก่อน
อินเขาเห็น
เร็ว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 
เขายังมาออกไปเรื่อย
แม่เขาไม่บอกอยู่แม่
ระวังหัว
บ้าเอ้ยนี่กลายเป็นแบบไร
หมดแล้ว
ผู้ใดวะ
ออกมาเหมือนเดิมออกมา
อันเขาไปแก
ไหนใครอยู่ห่าง
กูมึงทานอยู่ไหนนี่แบม
เดี๋ยวหนึ่งนาทีครับ
สี่ให้รู้ไหม
สี่ บอกอะไร เอ้ย
โอ้เขามีโอ
สี่เลยนะ
โอเค
ยูทูบได้ไปบนยูทูบ
ยูทูบเป็นกินไปเลยนะไอ้สิบอกว่ากูตั้งชื่อว่าหยัง
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
โอ้โหหนามเต็ม
ไอ้หนูถ่ายวิดีโอ
มึงก็เอาไปที่มันเป็นไงลูก
ไปแล้วไปหนังไปหนัง โอ้ย
ยัง
มาตามมา
อย่าให้
อย่าแกมูอย่าแกมูไอ้มูเดี๋ยวเขาไปว่าจะแก
มันเปียกจะทาน้ำด้วยเหรอ
ไปที่ไหนวะ
ต้องกันนะมาดิต้นไปอีก
ผู้ใดผู้ใด
ทาน้ำทำไม
นั่ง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 
หนักหนักเลย
แน่
มันมาหนักคือไข่อาหารดอกนะ
อย่าดื้อหน้าเลย
คำพี่ดักมึงคำพี่
จำออกมาใส่เลยดิ
ไปไป
เปลี่ยนกับแนวกับเตียงเลย เปลี่ยนหมองกับเตียง
อ๋อมึงเอา
เฮ้ยเฮ้ยตีนกู
โอ้ยติดจะติด
อย่าอย่า โอ้ยตัวไหน
ไปเน่เนาะ
ไปหน่อยนิดนึง
โอ้วิทยาศาสตร์ตู้ได้บอก
ยังเรามาเตะครับแล้ว
อย่าอย่าเกียร์อย่าเกียร์ด้วย
อย่าน่าเกลียดเลย
เออ
อาจจะอีกโอ้กันไปยังแล้วมันยังยาวๆอ่ะ
โอ้นั่นแหละสวยแม่
ระวังระวังหลังระวัง
เฮ้ย
กู
จะได้มึงกับเขาไปกับถือที่ตอน
ย่านย่านนี่มึงโซ่ตรงลิงอยู่
มึงใส่เก่งได้อยู่ให้มึงแก่โซ่มึงล่ะ
มาข้างหลังใจแล้ว
ยังมดมันนั่นยังมดมันนั่น แม่งก็จะมือ
เดี๋ยวยากไปมึงเดี๋ยวยาก
ไอ้ยางออกมาดังหัวขาวแล้วแม่หลุดเจอมึงนั่น
แล้วเปียกเปียก
มันต้อง
ฝนตก
ไปฝนตกเดี๋ยวแดดไม่ตีมึง ไอ้มึง
ไอ้
เปียกวัดเลย
เปียกแล้วเนาะ
เขา
เขาด้วยเขา
กูเขาโจกูเลยให้เอาจิตเลย
โอ้เปียกหมดเลย โอ้ยไง พวกเขา
เราบอกไว้ระวังไม่มีปัญหามัน
นี่เนอะ นี่ปิ้งได้ขึ้นมา
ยิ่งภาษาเนี่ย
บ่เหลือหนึ่งมึง
ที่มึงไล่เนี่ยมาถืออยู่นี่นี่
มาแค่เลยมาแค่เนี่ยมาแค่
แก้มมาลงมาแก้มมาลงเนาะ
เดียวกัน
ไอ้ที่ละตัวต่อไป
ประเดี๋ยวบอกให้ยานเด้อ
จะสาดด้วย
ภาษาจะได้ละกูบอก
ไปโดน
เข้าแถวก่อนนะครับ
โอ้ยเขาไม่ได้ที่โดน
ได้
อย่าเคลียร์ไหนเด้ออย่าเคลียร์ไหนเด้อ
สั้นยังไปได้
เขา
ไปที่ไหน ไปที่ไหนโดง
หนักๆเลย
กันนะเขาเจ้า เขาออกแล้ว
ไป ไป
โอ้สมซื่อนี่แม่ดูนี่แม่เลย
ซื้อได้เป็นอย่างเราซื้อของจ้า
เจ้าจ้า
ไม่ซื้อหน้ามึง
เอายาคาดิช่วงหนูแวก
โอ้แม่เสีย
ได้ใจได้เขาไม่ได้ไอ้มันเขาโอ้ไม่ได้ที่เขาไม่ได้ เขาเขาด้วยครับ โอ้เสียผู้ไร
ออกมาได้กะมีแนวซอยอยู่
ดึงมา
ผู้ใดบ่ฮู้ว่ายน้ำมีแบบระบบผายปอดอยู่บ่ต้องย่านเด้อ พูดอยู่หันทั้งนาน
ระวังระวังเอาดิลมเลย
ไปแม่ผู้พูดอันนั้นแล้วนะ
ระวังระวังหัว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 เบิกบอมแบบ มา ออกไปตั้งขา
เขาเจ้า
ไปเบอร์ บอกมึงไปก่อนเนาะ
ยังไม่กับพี่เจ้าละ
จังเลยไปก่อน
เร็วเร็วเร็ว
โดนไปก่อน ไปที่ไหน
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวบนทุกคน
ไป ไม่เลย
แม่งหนักแย่แน่ว่ะ
โอ้ย ไปแล้วบอกโจ มึงพาเขามาถึงน้ำกู
คือมือจะสาที่บอกบ้าน เจ็บบาทบาทเล่บาท เจ็บบาท
โอ้ยเร็ว ไอ้มันอยู่ไหน เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาคนสุดท้ายไปยังล่ะ
เออไง
มันสิบ้าน
ดูตายดูตายอยู่ล่างสิบ้าง
เขาสมัครใจแล้วไงเขา
เฮ้ย
โย่
ได้เขาแล้ว
แม่งเอ้ย ให้กูเอียนมุนอย่างสักอย่างหนึ่ง
ไปบอกก่อน
เออ
เต็มโอ้
โอ้เต็มหัวยาเลยอาจารย์
อาจารย์ครับ โอ้ย
เต็มหัวยา
ก่อน
เขาคนใส่ อ๋อพี่อะ
งั้นมาในนั้นนะครับมันลดหลายคนเลยนะครับ
รถหลายคนเด้อมีคนแนมดอกมีแต่มีวิดีโอกล้องนี่ล่ะแอม
ครับ แน่นๆนะครับเพราะว่าออกมานี่แล้ววันนี้มันจะมีมังกร มันแน่นเลย
มันที่นี่มันก็ที่นี่มันแน่
ไปแม่เขา บ่ได้ดอกกูสิว่าเอาเขาที่ละ เออเขาเร็วที่ละ
มันแม่นห่วงย่างดอกมีแต่ห่วงใยแหละนี่รับไม่ยิ่งเด้อ
มันเล่นสามเทือแล้วมึงนี่
เจ้าดิสิ
เอาก่อนมูเลย
เอาเลยเอาเลยเหรอ